สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่อาดิลคลินิก คลินิกบำบัดโรคปวดและโรคเรื้อรัง มนุษย์กับธรรมชาติ มนุษย์กับธรรมชาติมีความสัมพันธ์กันมาโดยตลอด ธรรมชาติได้สร้างสรรค์เพื่อให้มนุษย์ได้ดำรงชีพ ท่ามกลางความร่มรื่นเย็นสบาย อาทิเช่นจากทะเล น้ำตก ป่าเขา และอื่นๆ ธรรมชาติทำให้มนุษย์มีความสมดุล และสามารถใช้ชีวิตที่มีคุณภาพดีได้ ธรรมชาติได้ก่อกำเนิดชีวิตจากหนึ่งเป็นสอง จากสองเป็นหลากหลาย และยังคงอยู่กับเราต่อไปตราบที่เรายังอนุรักษ์ธรรมชาติอยู่ เทคโนโลยีเปลี่ยน มนุษย์ก็เปลี่ยน โลกมีความเจริญมากขึ้น มีการใช้เทคโนโลยีมากขึ้นเป็นลำดับ ความสะดวกสบายมีมากขึ้นฉันใด ในทางกลับกัน โลกก็ต้องได้รับผลกระทบจากภาวะแวดล้อมมากขึ้นฉันนั้น การที่มนุษย์ทำลายธรรมชาติ ผลก็จะย้อนกลับมากระทบมนุษย์ด้วยกันเอง การที่ธรรมชาติเปลี่ยนไปก็ทำให้มนุษย์เปลี่ยนไปด้วย การมีมลภาวะที่ไม่ดี ก่อให้เกิดโรคร้ายต่างๆแก่มนุษย์ สุขภาพของคนไทยในปัจจุบัน สุขภาพของคนไทยเปลี่ยนไป ปัจจุบันคนไทยมีอายุยืนยาวขึ้น เดิมคนไทยมีอายุเฉลี่ย 50 ปี แต่ปัจจุบันเป็น 73 ปี สาเหตุการตายของคนไทยได้เปลี่ยนไป จากเดิมตายเพราะโรคติดเชื้อ โรคระบาด ปัจจุบันสาเหตุการตายของคนไทยมาจาก พฤติกรรมการกิน การอยู่อาศัย และการใช้ชีวิตประจำวัน โรคที่พบบ่อย 10 โรคในประเทศไทย โรคมะเร็ง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคไต โรคหลอดเลือดในสมอง อัมพฤกษ์ อัมพาต สมองเสื่อม โรคเบาหวาน โรคภูมิแพ้ โรคไมเกรน ระบบทางเดินอาหาร กรดไหลย้อน โรคกระเพาะอาหาร โรคข้อเข่าเสื่อม โรคระบบทางเดินปัสสาวะ มูลเหตุของโรค มูลเหตุของโรค 8 ประการ อาหาร อิริยาบถ ความร้อนความเย็น การอดนอน อดข้าว อดน้ำ การกลั้นอุจจาระ กลั้นปัสสาวะ ทำงานเกินกำลัง ความโศกเศร้าเสียใจ โทสะมาก โรคที่พบบ่อย 10 โรค เป็นปัญหาใหญ่ของคนไทย บวกกับมูลเหตุของโรค ทำให้ต้องหาวิธีการแก้ไขปัญหา เราขอเสนอระบบอาดิลคลินิกเพื่อตอบโจทย์ดังกล่าว คลินิกใช้ระบบ Triple Tree มาบูรณาการดังนี้ ใช้เทคนิคการตรวจวิเคราะห์โรค 3 ประการ ใช้เทคนิคการบำบัด 3 ประการ การปรับสมดุล 3 ประการ ใช้เทคนิคการตรวจวิเคราะห์โรค 3 ประการดังนี้ วิเคราะห์ระดับเซลล์โดยโปรแกรมไดอะนีน วิเคราะห์ด้วยชีพจร จีนและอาหรับ วิเคราะห์แบบทั่วไป ใช้เทคนิคการบำบัด 3 ประการดังนี้ Detoxification Neutralization Immunization การปรับสมดุล 3 ประการดังนี้ อาหาร การปรับสมดุลอาหารด้วยอาหารรสร้อนรสเย็น น้ำ น้ำโมเลกุลเล็กและน้ำอัลคาไลน์ อากาศ ฝึกปฏิบัติเรื่องการใช้ออกซิเจน รายละเอียดของอาหาร น้ำ อากาศ การปรับสมดุลอาหาร การปรับสมดุลด้วยกรดด่าง การปรับสมดุลด้วยอาหารรสร้อน รสเย็น การแพ้อาหารแบบแอบแฝง อาหาร การเลือกรับประทานอาหารที่เป็นด่าง เลือกรับประทานอาหารรสเย็น ต้องทราบว่ามีการแพ้อาหารแบบแอบแฝงหรือไม่ หากมีก็ต้องงดอาหารที่แพ้ น้ำ น้ำอัลคาไลน์ น้ำโมเลกุลเล็ก น้ำอัลคาไลน์ คือน้ำที่มีค่า pH มากกว่า 8 และในร่างกายมนุษย์ประกอบด้วยน้ำ 70% เลือดมีค่าเป็นด่างอ่อนๆ 8.5 ทำไมต้องดื่มน้ำอัลคาไลน์ การใช้ชีวิตประจำวันในปัจจุบัน ร่างกายได้รับผลกระทบมากมายจากภาวะแวดล้อมที่ไม่สมดุล เช่น จากอาหารที่รับประทานเข้าไป อาหารบางส่วนไม่ถูกย่อยสลาย และเปลี่ยนไปเป็นสารพิษ หรืออนุมูลอิสระที่ก่อให้เกิดโรคในร่างกายได้ เพราะสาเหตุหลักมาจากการรับประทานอาหารที่มีฤทธิ์เป็นกรด เช่น น้ำผลไม้กระป๋อง น้ำอัดลม เนื้อสัตว์ เบียร์ กาแฟ บุหรี่ ทำให้ร่างกายสะสมกรดมาก นอกจากนี้อาจมาจากสาเหตุอื่น เช่น อารมณ์ เป็นต้น ประโยชน์ของน้ำอัลคาไลน์ ช่วยเจือจางความเป็นกรดในร่างกาย ทำให้เซลล์ภายในร่างกายเกิดความสมดุลและสุขภาพดี ทำให้ออกซิเจนในร่างกายสูงขึ้น ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยทำความสะอาดลำไส้ ลดปัญหาไขข้อเสื่อมและไขข้ออักเสบ ช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ช่วยในการดูดซึมอาหาร การเผาผลาญอาหารดีขึ้น เพิ่มภูมิคุ้มกันร่างกาย ต่อต้านการเกิดออกซิเดชัน ซึ่งเป็นสาเหตุของความชรา ลดพิษในกระเพาะอาหาร อากาศ การหายใจด้วยออกซิเจนที่บริสุทธิ์ในสถานที่บริสุทธิ์ ฝึกการใช้ออกซิเจนให้มีประสิทธิภาพสูงสุด อาหาร น้ำ อากาศ แก้ปัญหานี้ได้ สุขภาพก็ดีขึ้นได้ การปรับสมดุล ใช้ศาสตร์ 4 สาขามาบูรณาการ ได้แก่ศาสตร์อาหรับ จีน อินเดีย และรัสเซีย ใช้เครื่องมือกระตุ้นและกระทุ้งของเสียออกจากเซลล์ และดึงออกมาตามลมปราณของระบบร่างกาย ประโยชน์ของการขับพิษ ใช้สำหรับดีท็อกซ์ขับสารพิษออกจากร่างกาย ใช้ปรับสมดุลเพิ่มการไหลเวียนโลหิต กระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดแดง แก้อาการปวดต่างๆ คลายระบบกล้ามเนื้อ กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย การล้างพิษตับ การดำรงชีวิตในปัจจุบันทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ สาเหตุเกิดจากอาหาร การดื่มสุรา การสูบบุหรี่ ความเครียด นอนดึก มลภาวะต่างๆ ทำให้ตับ ไต ทำงานเกินกำลัง และขับพิษไม่หมด พิษยังคงตกค้างตามเนื้อเยื่อ และอวัยวะต่างๆ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของกระบวนการเคมี และทำให้เป็นโรคต่างๆได้ ตับมีหน้าที่หลักได้แก่ สะสมไกลโคเจน สร้างน้ำดี สังเคราะห์โปรตีน และที่สำคัญที่สุดคือกำจัดสารพิษ ทำไมจึงต้องล้างพิษตับและถุงน้ำดี การล้างพิษตับและถุงน้ำดี เป็นวิธีการขับของเสียและก้อนนิ่วที่อยู่ในตับและถุงน้ำดีออกมาด้วยกรรมวิธีง่ายๆ แต่ใช้ได้ผลดี ด้วยการกระตุ้นให้ตับและถุงน้ำดีขับพิษออกนอกร่างกาย เหมาะสำหรับคนที่มีพิษสะสมในร่างกายมาก เช่น นิ่วในถุงน้ำดี เจ็บป่วยด้วยโรคเรื้อรัง เป็นต้น คอลลาเจน คอลลาเจน คือโปรตีนชนิดหนึ่ง เส้นใยของคอลลาเจนเรียกว่า คอลลาเจนไฟเบอร์ มีลักษณะเป็นสายเกลียวที่มีหน่วยโมเลกุลเกี่ยวพันกันมากมาย โดยปกติทั่วไป ผิวหนังที่มีคอลลาเจนเป็นโครงสร้างอยู่มาก จะมีแรงสปริงตัวและยืดหยุ่นได้ดี เคราตินในคอลลาเจนมีหน้าที่สร้างความแข็งแรงและความยืดหยุ่น เมื่อสารเคราตินในชั้นผิวลดลง จึงเกิดริ้วรอยแห่งวัยขึ้นบนชั้นผิว นอกจากนี้ เคราตินมีหน้าที่สร้างความยืดหยุ่นให้ผนังหลอดเลือด มีส่วนช่วยในการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ รวมทั้งยังเป็นส่วนประกอบของเนื้อเยื่อกระจกตาและเลนตาด้วย ประโยชน์ของคอลลาเจน เพื่อการมองเห็น เพื่อข้อต่อต่างๆ เพื่อเหงือกและฟัน เพื่อหลอดเลือด เพื่อกระดูกแข็งแรง เพื่อเส้นผมแข็งแรง เพื่อผิวพรรณ เพื่อเล็บที่แข็งแรง เครื่องทำน้ำอัลคาไลน์ เครื่องทำน้ำอัลคาไลน์เป็นเครื่องกรองน้ำที่ใช้ไส้กรองพิเศษ ทำให้น้ำที่ผ่านกระบวนการกรองดังกล่าวมีคุณสมบัติพิเศษดังนี้คือ มีความสะอาด มีความเป็นด่างที่เหมาะสมกับร่างกายมนุษย์ และดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้เร็วกว่าน้ำธรรมดา ขอบคุณและสวัสดีค่ะ